สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี แปดสิบเก้า มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี แปดสิบเก้า วันนี้ก็คือ ไบรท์วินคลั่งรักไม่เคยแผ่ว ถึงตัวจะห่างกัน แต่ก็ยังซัพพอร์ตกันถึงงานแถลงข่าวค่ะค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคน วันนี้ไบรท์วินเขาต้องห่างกันอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะวันนี้คนพี่มีงานแถลงข่าวเปิดตัวโปรเจกต์ Boy Don't Cry ที่ทำร่วมกับอีก แปด หนุ่มนักร้องนักแสดงใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะทุกคน ส่วนวันนี้เจ้าคนน้องก็มีไปงานบวชเพื่อนด้วยนะคะ คือวันนี้พอห่างกันคนน้องก็อัพสตอรี่แบบรัวๆแบบไข่ปลาเลยล่ะค่ะ เหมือนทุกทีนั่นแหละค่ะ แถมวันนี้เขาใส่เสื้อขาวเหมือนกันอีกด้วย ไม่รู้แหละถึงจะเล็กน้อยแต่ก็ดีต่อใจจริงไหมคะทุกคน ค่ะ และถึงแม้ว่าเจ้าคนน้องจะไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์เดียวกันกับคนพี่ แต่ไม่ว่าพี่มีงานอะไร คนน้องก็จะคอยซัพพอร์ตคนพี่เสมอ คือวันนี้มีแฟนคลับเล่าว่าน้องนำขนมมาการองสุรีของน้องไปซัพพอร์ตคนพี่ที่งานแถลงข่าววันนี้ด้วยค่ะทุกคน คือน้องวินให้เจ้าหน้าที่นำขนมให้ทีมงานและนักร้องนักแสดงทุกคนที่อยู่ในงานแถลงข่าววันนี้ได้ทานกันเป็นสิบถุงเลยล่ะค่ะ และมีถุงหนึ่งใหญ่กว่าปกติแยกไว้ต่างหากเพื่อให้กับคนพี่ คือตอนแรกที่ได้ยินมาก็ยังไม่แน่ใจนะคะ จนมาเห็นน้องโพสต์สตอรี่ของทีมงานและเพื่อนๆนักร้องนักแสดงที่เขาได้ทานขนมของน้อง แล้วเขาก็โพสต์ลงสตอรี่เพื่อขอบคุณน้องนั่นแหละค่ะ ถึงได้มั่นใจว่าใช่อย่างที่เขาเล่ากันมาจริงๆ แต่ก็แปลกนะคะ คนอื่นที่เขาได้ทานกัน เขาก็โพสต์ลงสตอรี่เพื่อขอบคุณน้องทั้งนั้น แต่มี แต่มีพี่ชายไม่จริงนี่แหละค่ะ ที่เขาไม่กล้าโพสต์ลงสตอรี่ของตัวเองเพื่อขอบคุณน้องเลย คงกลัวคนจะจับมาเป็นโมเมนต์ล่ะค่ะ เลยเลือกจะไปขอบคุณกันสองคนมากกว่า โอ้ยตายตายตาย ช่วยจับทีค่ะ พี่ชมจะเป็นลม ทำไมเขาดูแลใส่ใจกันมากมายขนาดนี้คะคุณขา พออีกคนมีงาน ถึงอีกคนจะไม่ได้ร่วมงานด้วย แต่ก็ยังคอยสนับสนุนอีกฝ่าย เท่าที่ตัวเองจะทำได้ นี่มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องร่วมวงการธรรมดาแล้วนะคะ คือถ้าทำถึงขนาดนี้ มันคือเป็นการเปิดตัวแล้วนะ ว่าน้องพร้อมซัพพอร์ตคนพี่ เพราะคนพี่คือคนพิเศษจริงๆ แล้วทุกคนในงานทั้งทีมงานทั้งนักร้องนักแสดงก็ต้องรู้อยู่แล้วปะ ว่าสองคนนี้เป็นอะไรกัน น้องถึงได้กล้าส่งขนมตั้งมากมายไปซัพพอร์ตพี่ขนาดนี้ โอ้ยตายตายตายน้องวินลูก หนูนี่แน่นอนจริงๆ ให้มันได้อย่างนี้สิลูก เต็มที่ไปเลยไม่ต้องกัก รักใครก็ใส่แบบไม่ต้องยั้งเลยลูก โอ้ยลูกสะใภ้คนนี้ของอีฉันมันช่างได้ใจจริงๆค่ะทุกคน ค่ะ แล้วงานแถลงข่าววันนี้เจ้าคนพี่คือหล่อมาก แต่ตอนเดินเข้างานนี้ฉันนึกว่าเจ้าคนน้องมาด้วยซะอีก อะไรมันจะดุกดิกเหมือนน้องได้ขนาดนี้ล่ะครับลูก ดูสิคะทุกคน ปกติเราจะไม่เคยเห็นไบรท์ในโหมดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้มันยังไงอะลูก ดุกดิกแสนซนเหมือนเจ้าคนน้องเข้าไปทุกที มันจะต้องเหมือนกันกระทั่งความแก่นความซนเลยเหรอคะคุณขา โอ้ย ยอมใจในความโคลนนิ่งกันมาทุกอย่างของเขาสองคนจริงๆค่ะ ค่ะ แล้วตัว เอ็ม วี Teaser ของไบรท์ชื่อเพลง Move ไปไหน คือเพลงของน้องแบบเพราะมาก เศร้าๆ ซึ้งๆ แล้วยิ่งพอเห็นลูกทำหน้าเศร้าๆ ยิ่งอยากเข้าไปกอดมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน คือชักอยากจะเห็น เอ็ม วี ตัวเต็มของน้องซะแล้วสิคะ ค่ะ วันนี้มีแฟนคลับอินเตอร์ปล่อยบทสัมภาษณ์ของไบรท์วินออกมา คือแบบตาแตกมาก คือในบทสัมภาษณ์เขาถามว่าชอบเวลาไหนของอีกฝ่ายมากที่สุด ไบรท์ตอบว่าชอบตอนเขาหลับครับ ส่วนน้องวินตอบว่าชอบตอนเขาร้องเพลงและเล่นกีตาร์ครับ โอ้โห ฉันจะวูบค่ะคุณขา ถึงว่าสิคะ คนพี่ชอบตอนน้องหลับนี่เอง ถึงได้ชอบถ่ายรูปน้องตอนหลับเก็บไว้ดูตั้งเยอะแยะมากมายอะค่ะ โอ้ย ถึงว่าสิคะ วันเกิดคนพี่ คนน้องก็ลงแฮปด้วยรูปนี้ที่คนพี่ถอดเสื้อเล่นกีตาร์ ส่วนวันเกิดคนน้อง คนพี่ก็แฮปน้องด้วยการลงรูปที่น้องหลับ โอ้โห แรงมากจ้า คู่นี้ คือพวกเขาชอบสิ่งไหนของอีกฝ่าย ก็จะถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำที่งดงาม คือเพิ่งรู้ว่าเป็นการอวยพรวันเกิดคนพิเศษที่โคตรพิเศษวันนี้ล่ะค่ะทุกคน ค่ะ แล้วมีสัมภาษณ์อีกอัน เขาถามไบรท์ว่าเมื่อปีที่แล้วคุณบอกว่าไม่ได้เป็นคนขี้หวงเลย แต่ก็มีสัมภาษณ์อีกอันคุณบอกว่าเป็นคนขี้หวงมาก แล้วตอนนี้ในใจมีอะไรเปลี่ยนไปไหม ไบรท์ตอบว่าที่ผมสัมภาษณ์เมื่อปีที่แล้ว ผมหมายถึงไม่หวงเพื่อน แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟน ผมจะวอรี่มาก ผมไม่หวงเพื่อนเลย แต่ผมหวงแฟนครับ อาจ้า ไม่หวงเพื่อน แต่หวงแฟน ชัดเจนเนาะทุกคนเนาะ ดูสิคะ เพราะความหวงแฟนแหละค่ะ ดูสายตาที่มองเพื่อนสิคะ คือทั้งสีหน้าทั้งสายตาลูกฉันช่างน่ากลัวเหลือเกิน เวลาที่หึงที่หวงเนี่ย ตาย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  เห็นภาพนี้แล้วถึงกับเสียวสันหลังแทนนานนี้เลยล่ะค่ะทุกคน ไบรท์ครับ ใจเย็นลูก นานนี้เขาก็แค่พี่ชายของน้องเท่านั้นแหละ เขาไม่แย่งน้องไปจากหนูหรอกนา อย่าทำหน้าแบบนั้นสิครับ คือที่พี่ชมมั่นใจว่านานี้คิดกับน้องวินแค่น้องชายก็คือ นานิบริสุทธิ์ใจกล้าโพสต์ขอบคุณน้องเรื่องขนมมะกะรองสุรี ที่น้องเอาไปให้ทาน กล้าเล่นฟิลเตอร์ ไอ จี ที่มีน้องวินทำมือเป็นรูปหัวใจอยู่ด้วย กล้าที่จะใส่เสื้อเวเลนส์ของน้องวิน แล้วถ่ายรูปลง ไอ จี แบบเดี่ยวๆเพื่อโปรโมทสินค้าให้น้อง เนี่ยถ้าคนเขาไม่คิดอะไรเขาจะกล้าโพสต์กล้าลงรูปแบบนี้ ส่วนคนที่ไม่ค่อยกล้าโพสต์ไม่ค่อยกล้าลงอะไรที่เกี่ยวกับน้องอย่างลูกชายฉันเนี่ยแหละค่ะ ที่มันดูน่าสงสัย เอาจริงๆ ถ้าเจ้าคนพี่ไม่คิดอะไรกับคนน้องจริงๆ จะต้องกล้าลงเหมือนคนอื่นเขาไปแล้วล่ะค่ะ ไม่ยึกยึกยักยักกักกักอยู่แบบนี้หรอก ว่าไหมคะทุกคน โอ้ยตายตายตายไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ สามอินเตอร์แต่ละรอบมันช่างชัดเจนและกร้าวใจแม่ยิ่งนัก คือมันทำให้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของทั้งคู่ได้อย่างชัดเจน คือจากเมื่อก่อนบางอย่างอาจจะชอบ แต่เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ชอบ แต่บางคนที่เคยชอบ แต่ตอนนี้อาจจะรักแล้วก็เป็นได้ ว่าไหมคะทุกคน ตายค่ะตายยิ่งรู้จักพวกเขา พวกเราก็ยิ่งหาทางลงจากเรือลำนี้ไม่ได้จริงๆ ในเมื่อลงไม่ได้ก็อยู่มันไปยาวๆบนเรือลำนี้ล่ะค่ะทุกคน ถ้าช่วงไหนเครื่องยนต์เสียเราก็จะช่วยกันพายไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงฝั่งเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ วันนี้ตอนกลับเห็นพี่อีทถือกล่องขนมสุรีเดินตามไบรท์แสดงว่าเจ้าคนพี่จะเก็บกลับไปทานต่อที่คอนโดแน่ๆ จ้า เอาไปทานเสร็จก็ขอบคุณน้องซะให้เรียบร้อยนะลูกนะ ก็หนูไม่ยอมขอบคุณผ่าน ไอ จี หนูก็ต้องขอบคุณแบบตัวต่อตัวอย่างนี้แหละ แต่จะว่าไปขอบคุณแบบตัวต่อตัวน่าจะฟินกว่าเนาะทุกคนเนาะ ถึงว่าลูกอีฉันมีแผนอยู่นี่เอง ถึงได้ไม่ยอมขอบคุณผ่าน ไอ จี จ้า ขอบคุณกันให้พอใจเลยลูก แม่ไม่อยากรู้แล้วก็ได้ แม่กาวเองก็ได้งานถนัดของแม่อยู่แล้วครับ ค่ะ วันนี้ฟินเบอร์แรงมากเนาะทุกคนเนาะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าเวลาเขาห่างกันทีไรจะต้องมีเรื่องให้เราได้ฟินกันอยู่ตลอด ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาเสิร์ฟความฟินให้ทุกคนกันเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้มีอะไรฟินๆเพิ่มเติมมาอีก พี่ชมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้พี่ชมต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ